กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู Happy Birthday ชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนเกิดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะ ขอให้ชาวราศีธนูทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ สาธุนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับคุณกันค่ะว่าในช่วงเดือนธันวาคมเดือนเกิดของคุณ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีใครเข้ามาในช่วงนี้ไหมนะคะ คนที่คุยกันอยู่ที่ เอ่อ เคยบอกว่าจะมาเจอกัน คอมมิตเมนต์ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะใดนะคะ สามารถที่จะรับชมรับฟังคลิปนี้ได้นะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ชาวราศีธนูทุกๆท่าน ลัคนาธนูทุกๆท่าน รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัว เจาะลึกดวงความรักเป็นรายบุคคลนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ หรือว่าบริษัทห้างร้านใด กลุ่มแก๊งเพื่อนฝูงจะจัดงานสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ thank you party ลูกค้าลูกน้องงาน engagement ต่างๆ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี จองคิวงานได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี้นะ เช่นเดียวกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่รักออราเคิล บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงความรักให้กับชาวธนูในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวธนูด้วยนะคะ สาธุ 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 เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ยิปซีนะคะ ชาวราศีธนูนะ ดวงชะตาความรักของคุณเป็นอย่างไร คุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไรนะคะ เขาลักษณะเป็นแบบใดนะคะ เขาคิดอย่างไร คุณคิดอย่างไร เขาคือใคร เออ นะคะ โสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไร ชาวราศีธนู ตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคุณ คุณได้ไพ่อะไร Five of Wands นะคะ คุณเป็นคนสับสนทางความคิดอยู่นะ ในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามันมีอะไรให้คุณแบบรุมเร้า อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของคนรอบข้างก็ได้นะคะ คุณจะรู้สึกแบบสับสน รู้สึกขัดแย้งกันทางด้านจิตใจของตัวคุณเองนะคะ บางครั้งคุณก็อยากมีคู่ครองคนรัก บางครั้งคุณก็อยากมีใครเข้ามาในชีวิต บางครั้งคุณก็มองว่าไม่อยากมีใครก็ดีนะคะ อยู่คนเดียวก็ดี โสดก็ดีนะ คิดสับสนนะคะ งัดกันไปมาในระบบความคิดของคุณนะคะ ชาวราศีธนูนะ คนโสดนะคะ หรือตัวตนของคุณนะอาจจะได้รับผลกระทบจากบุคคลแวดล้อมนะ ว่าในสิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือว่าคุณจะกำลังคบใคร เออ อาจจะได้รับการ อาจจะมีการขัดขวางจากคนรอบข้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าความคิดเห็นแย้ง เออ กับความรักความสำคัญที่คุณมีคุณเป็นอยู่ก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีธนูนะ คุณกำลังสับสนทางด้านความคิดอยู่ ขัดแย้งกันทางด้านความคิดนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ไพ่ใบต่อมา คุณได้ไพ่ Five of Swords เนี่ยนะคะ ไม่แตกต่างเลยกับไพ่เมื่อกี้นะคะ บางทีคุณก็แบบว่ามีอารมณ์เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนอีโก้ เป็นคนอยากเอาชนะนะคะ บางทีคุณมองว่า เอ่อ ตัวตนแบบคุณหรืออารมณ์แบบคุณ ความรู้สึกแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีใครมายอมรับในตัวตนของคุณได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใคร เป็นคนชอบเอาชนะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวตนสูง เป็นคนที่อีโก้สูง อีโก้จัดนะคะ มีความไม่ยอมในตัวเองสูงมากๆนะคะ คุณอาจจะคิดว่าใครจะมายอมฉัน อืม นะคะ อยู่คนเดียวก็ดีนะ อยู่คนเดียวก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ Ace of Cups แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นสิ อืม มันจะมีใครเข้ามาที่ทำให้คุณแบบว่าชอบก็ได้ รักก็ได้ หรือคุณกำลังตกหลุมรักใครอยู่ก็ได้นะ Ace of Cups อะ แบบไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ แม้ว่าคุณจะมีอีโก้ มีทิฐิ มีอะไรความสับสนนานานับประการที่อยู่ในหัวจิตหัวใจคุณนะคะ แต่มันมีคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวหวั่นไหวได้ เออ นะคะ มีความรักดีๆเข้ามาในใจคุณได้นะคะ เป็นรักแรกพบก็ได้ เห็นปุ๊บรักปั๊บได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงคุณจะมีอะไรโอกาสอะไรดีๆเข้ามาด้วยนะคะ นอกเหนือจากความรักแล้วอาจจะมีอย่างอื่นเข้ามาได้ด้วย มีจังหวะมีโอกาสดีๆนะคะ รวมถึงอาจจะได้ของเซอร์ไพรส์ อืม ทำให้คุณแบบอิ่มเอมใจ Page Pentacle นะคะ ตัวตนคุณนะ ชาวธนู คุณเป็นคนที่ครอบครัวค่อนข้างที่จะคาดหวัง คุณเป็นอภิชาติบุตรของครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนดีนะ นะ คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ เป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่รัก เป็นคนที่ครอบครัวคาดหวังมากๆนะคะ คุณเลยอาจจะสับสนเนี่ยนะ คุณอาจจะสับสนอยู่ตอนนี้ เพราะว่าคนในครอบครัวก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้คุณแบบอยากจะมีแฟนหรือไม่อยากมีแฟน เออ หรือว่า เอ่อ แหล่งที่มาของข้อมูลว่าแฟนคุณอาจจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า นะคะ ก็เป็นได้นะ เขาก็คาดหวังให้คุณมีคนดีๆนั่นแหละ ชาวราศีธนูนะคะ ในตำแหน่งต่อมา The Fool อะ ชาวธนูนะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่แบบเรื่อยๆอยู่นะคะ เรื่อยๆ ยังคงเป็นคนที่ออกเดินทางทางด้านความรู้สึกนะ สบายๆ ความเป็นอิสระในความรักก็ได้นะคะ อยากมีความรักดีๆ ตกหลุมรักใครบางคน แต่ก็อย่างที่อยากจะออกเดินทางใช้ชีวิต อยากจะเป็นอิสระอยู่ ยังไม่อยากที่จะมีใครมา เอ่อ ขีดเส้นให้คุณเดิน หรือให้คุณอยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ย คุณยังไม่อยากออกนอกกรอบนั้นนะคะ คุณยังคงเป็นคนที่แบบอยากจะไปไหนก็ได้ อยากจะไปเฮฮา อยากจะไปสังสรรค์ อยากจะไปปาร์ตี้ อยากจะไปกับเพื่อน อยากจะไป hang out ที่ไหนก็ได้ anywhere อะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณไม่อยากให้ใครมาคาดหวังในความสัมพันธ์กับคุณเช่นกันนะ นะ The Fool เนี่ย อยากที่จะออกเดินทางอยู่นะคะ หรือตัวตนของคุณเนี่ยนะ มีเกณฑ์เดินทางในช่วงเดือนธันวานี้ด้วยนะ ชาวธนูนะคะ มีเกณฑ์เดินทาง มี plan เดินทางไกล มี plan เดินทางต่างประเทศก็ได้ นะ รักอิสระ อืม นะคะ ยังรักอิสระอยู่นะ ชาวราศีธนู แม้ว่าอยากจะมีใครเข้ามาในชีวิตก็ตาม หรือว่าตกหลุมรักใครอยู่ หรือว่าชอบใครอยู่ ก็ยังอยากจะเป็นอิสระในตัวเองนะคะ ต่อมาเขาคนนั้นคือใครอ่ะ เขาคนนั้นเป็น Three of Swords เออ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟได้ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะผ่านความทุกข์ ความร้อน ความเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ หรือว่าอกหักรักคุดมาก็ได้นะ หรือว่ามีประสบการณ์ในด้านความรักไม่ดีนะคะ ยังคงเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ ยังคงรักษาแผลเก่ายังไม่หาย หรือว่ามันเป็นแผลที่ลึกที่มันไม่สามารถที่จะเยียวยารักษาจิตใจตัวเองได้นะ คนคนนี้นะ เออ นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเสียใจที่มันฝังอยู่ในจิตใจของเขานะ คุณอาจจะต้องเป็นคนเยียวยาเขานะ ชาวราศีธนู เออ เขาเป็น เขาเป็นคนที่ผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะนะ อ่ะ ตำแหน่งต่อมา Seven of Cups ชาวราศีธนูเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ตัวเขาเองก็ยังคงโอเพนยังคงเปิดตัว ยังคงคุยกับใครหลายๆคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอาจจะแบบ อาจจะแบบว่าใจเขาอะ แม้ว่าจะมีความเจ็บ มีความอะไรอยู่ในจิตใจ แต่ก็มีแอบกลัวไงว่า ถ้าจริงใจไปกับใคร กลัวว่าจะโดนหักหลัง กลัวว่าจะโดนทรยศนะคะ ตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่ชอบเฟลิร์ตอยู่อะไรอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะ เขาอาจจะคุยกับใครหลายคนด้วย คุยกับคุณด้วย คุยกับคนอื่นด้วยนะคะ ชาวราศีธนูนะ ไพ่ต่อมา Two of Swords คุณกับเขาอาจจะเจอกันบนโลกออนไลน์นะคะ แชทเจอกัน เออ หรือว่า Tinder จับแมทกันอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์บนโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ Two of Swords เจอกันบนโลกออนไลน์ก็ยังเลือกเลือกกันอยู่นะ แม้ว่าคุณจะชอบเขาหรือว่าเขามีใจให้กับคุณก็ตามนะคะ แต่มันเป็นอะไรที่มันยังแบบ ยังเป็นอะไรที่แบบว่ายังเลือกอยู่ ยังไม่กล้าตัดสินใจ ยังไม่กล้าฟันธงนะคะ ราชินีไม้เท้าเขาเป็นคนมีหน้าที่การงานดีนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเป็น ซี อี โอ ได้ เป็นผู้บริหารได้ เป็นคนฉลาดเก่งนะคะ หัวไวสติปัญญาดี เฟรนลี่ พูดเก่งนะคะ ชาว ราศีธนูนะ เขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นนะคะ เขาก็ยังเดินหน้าพูดคุยกับคุณต่อนะคะ ชาวธนูแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นลักษณะเป็นออกไปในเชิงแบบไม่ชัดเจน เป็นออกไปในเชิงแบบเลือกเลือกคุยคุยก็แล้วแต่นะ แต่เขายังเขาจะไม่หายไปจากคุณนะ เขาจะไม่หายไปไปจากคุณ เขายังเดินหน้าตะลุยพูดคุยตะลุยจีบคุณอยู่นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ยังคงเดินอย่างต่อเนื่องนะ นะคะ แม้ว่าจะมีความไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง เออ นะ แล้วดูซิ ไพ่รักออราเคิลจะบอกอะไรต่อ ชาวธนู คนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นยังไง เนี่ย ชาวราศีธนูหลายๆคนผ่านการผิดหวังมาแล้วนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยเคย เคยตกหลุมรักใคร แล้วก็เขาคนนั้นนอกใจคุณนะ หรือเขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขาไม่บอกคุณเนี่ยนะคะ คุณเคยผ่านการเจ็บช้ำน้ำใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนนะ ชาวธนูนะคะ อืม ชาวราศีธนู เขาคนนั้นเนี่ยอยากมาหาคุณนะ อยากมาหาคุณ อยากมาเจอเจอคุณสักครั้ง อืม อยากจะลองสัมผัสคุณสักครั้ง อืม นะคะ มีครั้งที่หนึ่ง ต้องมีครั้งที่สองตามมาอย่างแน่นอน ชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนู เขาคนนี้นะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงใจกับคุณนะคะ แม้ว่าสุดท้ายคุณจะไม่ได้เลือกเขา แต่เขาก็ยินดีในความรักความสัมพันธ์ที่คุณเลือกนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขานะคะ หรือว่าจะได้ตกลงปรงใจกันหรือไม่ เขาก็พร้อมที่จะยินดีในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อ่า คนคนนี้ถือว่าใช้ได้นะ ชาวราศีธนู ถ้าเขาคิดแบบนี้ถือว่าเขาใช้ได้เลยนะก็ขอให้คุณเจอคนอย่างนี้นะคะ ขอให้ความรักความสัมพันธ์คุณดีแบบนี้นะคะ คนโสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน เราจะมาดูชาวราศีธนูคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวกันแล้วบ้างนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนธันวาคมนี้คนมีแฟนแล้วสถานะชัดเจน ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ คุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไร ตัวตนของคุณนะคะ ชาวราศีธนูคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณได้ไพ่ Page of Wands อ่ะ ชาวธนูหลายๆคนนะคะ เป็นคนที่แบบจะต้องออกเดินทางจากถิ่นฐานน่ะ นะคะ ไปทำงานในต่างจังหวัด ไปทำงานในต่างประเทศ นะ ต้องอยู่ไกลบ้านไกลช่อง นะคะ หรือตัวตนของคุณเนี่ยต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ สามารถที่จะผลักดันตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ Page of Wands เนี่ยนะ หรือคุณอาจจะไปทำงานในต่างประเทศก็ได้ อาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยในต่างประเทศก็ได้นะคะ คนที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะ มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะไปเจอเขาตอนที่คุณอยู่ต่างประเทศ หรือว่าตอนที่คุณออกมาจากบ้านช่องของคุณนะ ออกมาจากอ้อมอกพ่อแม่ของคุณนะคะ แล้วคุณก็มาเจอเขานั่นเอง ได้เดินทางมาเจอใครคนหนึ่งนะ เก้าเหรียญเป็นคนที่เพียบพร้อม อืม ทำงานดีนะคะ มีหน้าที่การงานดีมั่นคง นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ รูปสวยรวยทรัพย์ หาเงินหาทองเก่งนะคะ มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย ชาวธนูสามารถก่อร่างสร้างตัวได้ด้วยตัวของตัวคุณเอง นะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีรายได้ดีเงินเดือนสูง นะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการก็มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่เพียบพร้อม นะคะ ชาวธนูเก้าเหรียญเป็นคนที่ค่อนข้างไปทาง ไฮโซ ใช้ของหรู ใช้ของแพง เออ ใช้ของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มี รสนิยมดีนั่นเองนะ ชาวธนู Ace of Cups โอ้ย คนที่คุณเจอนะคะ คุณเจอคนคนนั้นแล้ว ชาวราศีธนูนะคะ คุณกำลังตกหลุมรักเขา นะคะ หรือบางคน ที่เป็นแฟนกัน คุณอยากแต่งงานแล้ว มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะ ชาวราศีธนู มีเกณฑ์แต่งงานในเดือนเกิด นะคะ มีเกณฑ์ได้รับของดีๆ จากคู่ครองคนรัก ได้รับของมีมูลค่า นะ Ace of Swords เนี่ยนะคะ แม้ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหน หรือกำลังคิดอยากจะแต่งงาน แต่ก็แอบมีความกังวล นะ มีความกังวล มีความสงสัย นะคะ กังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ เป็นการคิดมากของคุณนั่นเองนะ ชาวธนู คิดมากจนเกินไปนะคะ ไพ่ต่อมา The Strength อ่ะ ชาวธนูหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คุณอาจจะเป็นชาวลัคนาสิงห์ก็ได้ อืม ราศีธนูลัคนาสิงห์นะคะ หลายๆคนมีความเก่ง มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงมากๆนะคะ รวมถึงถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงนะ แฟนคุณก็จะมีความเกรงใจคุณมากๆค่ะ นะ ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชาย คุณก็จะให้เกียรติภรรยา อืม <laughs> นะคะ ชาวราศีธนูนะ คุณเป็นคนที่ดวงเป็นผู้นำอ่ะ อืม ดวงเป็นผู้นำคู่ครองคนรัก อ่า คู่ครองคนรักก็จะให้เกียรติให้เครดิตคุณนะ ไม่ค่อยกล้า นะคะ ไม่ค่อยกล้า ไม่ค่อยหือกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ เขาคนนั้นเป็นอะไร เขาคนนั้นเป็น Two of Wands อ่ะ ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่มาทำงานไกลบ้านไกลช่องเหมือนกันกับคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติที่มาทำงานในประเทศไทยก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติที่ไปทำงานในประเทศที่สามก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เขาคนนั้นก็เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลมาเหมือนกันแล้วมาพบเจอกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมก็ได้นะคะ เมถุนตุลกุมนะ ชาวราศีธนูนะคะ เขาเป็นคนเก่งคนขยัน เข้ากับคนได้ง่ายนะ เข้ากับคนได้ดีนะคะ พูดจาอะไรก็แบบเข้าใจรู้เรื่อง เก่งคล่องประสานงานอะไรได้ดีนะคะ เป็นคู่หุ้นส่วนชีวิตที่ดีสำหรับคุณนะคะ เป็นคู่หุ้นส่วนคู่ชีวิตที่ดี คู่ปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะ The Moon ชาวราศีธนูนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มี Sixth Sense มีลางสังหรณ์แม่นนะ รวมถึงตัวเขาเองก็เป็นคนขี้น้อยอกน้อยใจเช่นเดียวกัน บางครั้งมองโลกในแง่ลบได้ หรือว่าเป็นคนซึมเศร้าง่าย คิดมาก คิดกังวล คล้ายๆกันกับคุณเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารักคุณมากนะ ชาวธนู เขารักคุณมาก หึงมาก หวงมากเนี่ย เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ นะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นคนที่แบบตรงๆด้วย เออ บางครั้งก็ไม่พูดมาก บางครั้งแบบโกรธก็ไม่พูด ก็ได้ เก็บไว้ในใจ แล้วก็คิดเอง นะคะ ไพ่ต่อมาเนี่ยเขารักคุณมากเลยนะคะ ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูนะ มีความรักที่ดีต่อกัน มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุข มีความสมบูรณ์พูนสุขมากนะคะ ในช่วงเดือนเกิดของคุณนะ รวมถึงคุณจะมีโอกาสได้แต่งงานด้วย ใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน มีโอกาสได้ได้แต่งงาน เพราะว่าเขากับคุณใจตรงกันมากเลย คุณก็อยากแต่งงาน เขาก็อยากแต่งงานด้วยเช่นกันนะคะ แล้วตัวเขาเองเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก อาจจะมีเงินเก็บอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนทำงานเก่ง มีเงินเก็บด้วย เก็บเงินเก่ง ผลิตเงินผลิตทองเก่งนะคะ เป็นคนที่ขยันขันแข็ง เออ เป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคู่ครองคนรักของเขานั่นเอง อ่า นะคะ คุณเป็นแฟน คุณได้แฟนที่ดีแล้วนะคะ ชาวราศีธนูนะ ดูสิคะว่าไพ่จะบอกว่าอะไรไพ่จะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ คุณก็เป็นคนที่ perfect นะ ชาวธนู เพียบพร้อม perfect ทุกอย่าง บางครั้ง บางครั้งก็มีแอบหลงตัวเองด้วยนะคะ ชาวราศีธนู นะ เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ ชาวราศีธนู ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เออ ที่มันเคยผิดพลาดไปนะคะ เขาก็จะแบบว่าให้อภัยคุณเสมอนะนะ เพราะว่าเขารักคุณอย่างจริงใจนะคะ ชาวราศีธนูคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะดูแบบเป็นคนที่แบบว่าเอาแต่ใจตัวเองบ้าง หรือเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยบ้างนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็รักคุณแล้วก็ครอบครัวมากที่สุดนะคะ ก็ขอให้ชาวธนูนะมีความรักดีๆแบบนี้เกิดขึ้นของกับคุณภายในเดือนธันวาคมนี้เดือนเกิดของคุณนะคะ ขอให้คุณมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา มีความรักดีๆแบบนี้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไป สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ